สวัสดีค่ะ วันนี้หมอขอเม้าท์เบาๆฮาๆของเราก็ จะมาในหัวข้อที่ว่า แมสผ้าใช้ได้จริงหรือนะคะ แล้วก็วิธีการใช้แมสผ้าที่ค่อนข้างสะดวกแล้วก็ปลอดภัยกับผู้ใช้นะคะ อันที่หนึ่งเลยคำถามที่หนึ่งเลยที่มีคนถามเข้ามาก็คือแมสผ้าใช้ได้จริงหรือนะคะ ก็ตอบเลยว่าแมสผ้าใช้ได้นะคะสำหรับการป้องกันสารคัดหลั่งของ คนอื่นกระเด็นใส่เรา แล้วก็ป้องกันไม่ให้สารคัดหลั่งของเรากระเด็นใส่คนอื่น แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะสมถ้าหากว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะคะ เนื่องจากว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยต้องสัมผัสใกล้ชิด face to face กับผู้ป่วย คืออาจจะมีละอองที่ เป็นอนุภาคเล็กๆเล็ดลอดได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าสมมุติเป็นบุคลากรทางการแพทย์ก็จะแนะนำให้ใช้เป็น surgical mask หรือว่าเป็นหน้ากากอนามัยทางการแพทย์นั่นเองนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นบุคคลทั่วไปจะไปจ่ายตลาดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แนะนำว่าให้ใช้หน้ากากผ้าก็ได้นะคะ ซึ่งผ้าที่เลือกใช้ทำเป็นหน้ากากที่ได้ผลในการป้องกันได้ค่อนข้างดีก็คือเป็นผ้าฝ้ายมัสลินนั่นเองนะคะ ซึ่งผ้าฝ้ายมัสลินคุณสมบัติของเขาก็คือจะมีความกันน้ำได้บ้างนะคะ ซึ่งนั่นจะทำให้ เวลามีน้ำลายหรือว่าละอองต่างๆกระเด็นเข้ามาเนี่ย มันก็จะไม่เปียกไม่ชุ่ม แล้วก็ไม่ทำให้ เชื้อโรคนั้นผ่านเข้ามาสู่เราได้ง่ายนั่นเองนะคะ ซึ่งวิธีปิดหน้ากากก็เคยคุยกันไปแล้วนะคะ ก็ปิดอย่างนี้เนาะ คล้องที่หูนะคะ คล้องที่หู ปิด ฟรึบอย่างนี้ เอาให้สุดนะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่มั่นใจว่าข้างบนนี้จะแน่นไม่แน่น แนะนำเป็นซื้อไมโครสปอร์ติดก็ได้นะคะ ติดข้างบนนี้ ไมโครสปอร์ติดข้างบน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าเอาไมโครสปอร์ติดข้างบนแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ช่องว่างข้างบนน่ะน้อยลง เวลาเราหายใจเราก็จะหายใจผ่านหน้ากากผ้าเท่านั้น โดยที่มันก็จะไม่เล็ดลอดผ่านรูตรงนี้นะคะ เราก็ปิดไมโครสปอร์เข้าไปตรงนี้ได้นะคะ ทีนี้เมื่อเราใช้หน้ากากผ้าเสร็จ ไป สักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มมีความชุ่มถูกไหมคะ เพราะว่าเวลาเราพูดคุยเนี่ย มันก็จะมีไอน้ำออกจากปาก หรือบางคนก็น้ำลายกระเด็นอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เมื่อเรา ใช้ เมื่อเรารู้สึกว่ามันมีความชุ่มหรือความเปียกนะคะ ให้เราพับอะค่ะ พับเสร็จ ชรึบ เก็บใส่ถุงซิปนะคะ ให้เราพกถุงซิปไว้ด้วย1อันนะคะ เก็บใส่ถุงซิปนะคะ เก็บใส่ถุงซิปให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปิดปากถุงนะคะ เพื่ออะไรนะคะ ก็เพื่อที่เราจะได้เอากลับบ้านไปซัก เพื่อเอามาใช้ซ้ำได้นั่นเองนะคะ ทีนี้เมื่อเราเก็บไป1ชิ้นแล้ว อ้าว ทำไงเราจะมีหน้ากากใช้ล่ะคะ วันหนึ่งหมอแนะนำว่าให้พกหน้ากากผ้า3ชิ้นนะคะ ซึ่งก็พกใส่ ถุงผ้านี่แหละค่ะ เอ้ย พกใส่ถุงซิปนี่แหละค่ะนะคะ พกใส่ถุงซิปนี่แหละ เราก็ สามารถพกใส่ถุงซิปมาทำงานได้ สมมุติเราพกมา3ชิ้นนะคะ พกมา3ชิ้น ใช้ไปแล้ว1ใช่ไหมเมื่อกี้ เอาไปใส่ถุงแยกแล้วใช่ไหมคะ ไปใส่ถุงซิปแยกแล้วใช่ไหม ดังนั้นเราต้องมีถุงซิปประมาณ2อันเนาะ อันนึงใส่ผ้า ใส่หน้ากากผ้าที่สะอาด อีกอันนึงก็เอาไว้ใส่หน้ากากผ้าที่เราใช้แล้วนะคะ ถุงซิปที่ใช้แล้วเราก็ หน้ากากผ้าที่ใช้แล้วเราก็เอาใส่ถุงซิปที่ใช้แล้ว แล้วเราก็เก็บไว้ พอเราเปลี่ยนเสร็จเราก็แกะเอาอันใหม่มาใช้ ค่ะ เปลี่ยนหน้ากากผ้านะคะ เราก็เอาอันที่2ขึ้นมาใช้นั่นเองนะคะ ซึ่งจะทำให้หน้ากากผ้าของเรานั้นมีความแห้งอยู่ตลอดทั้งวัน แล้วก็เวลาที่ เชื้อโรคต่างๆจะผ่านเข้ามาเนี่ย มันก็จะผ่านได้ยากขึ้นนั่นเองนะคะ ทำไมถึงบอกว่าอยากให้หน้ากากผ้าแห้งตลอดทั้งวันนะคะ เพราะว่าถ้าหน้ากากผ้ามีความเปียก เชื้อโรคจะผ่านเข้าสู่เราได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ หลักการก็คือพยายามให้หน้ากากผ้าแห้งอยู่ตลอดเวลานะคะ ดังนั้นก็แนะนำว่าให้เอาไปเปลี่ยนด้วยนะคะ วันหนึ่งก็ประมาณสัก3ชิ้นนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะเอาไปเปลี่ยนที่ทำงานด้วยนั่นเองนะคะ ทีนี้หน้ากากผ้าใช้ได้กี่ครั้งนะคะ ตอบเลยว่าใช้ได้เป็นร้อยๆครั้งเลยนะคะ ถ้ายางยืดมันไม่เสียก็คือซักแล้วก็ใช้ได้เรื่อยๆนะคะ ประเด็นที่3ที่มีคนถามมาก็คือการทำความสะอาดหน้ากากผ้านะคะ เราจะทำความสะอาดยังไงนะคะ เพื่อให้หน้ากากผ้าเราสะอาด ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเดิมที่เคยทำไว้ก็แล้วกันนะคะ ในเรื่องที่ว่าของใช้ในครัวเรือนมีอะไรที่สามารถฆ่าเชื้อโควิด-19 ได้บ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสบู่ ไม่ว่าจะเป็น ผงซักฟอกก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ก็คือซักผงซักฟอกธรรมดา ซักสบู่ธรรมดาเนี่ยก็สามารถฆ่าเชื้อได้นะคะ หลังจากซักเสร็จเราก็ไปผึ่งแดดแรงๆเลยนะคะ ให้แห้งนะคะ แล้วก็เก็บใส่ถุงซิปไว้นั่นเองนะคะ เพื่อความสะอาดนะคะ ถ้าทิ้งไว้เฉยๆอาจจะโดนฝุ่นเกาะหรือว่าอาจจะมี เชื้อโรคอะไรกระเด็นกระดอนใส่เราก็ไม่รู้ตัวดังนั้น เวลาหลังจากที่เราซักหน้ากากผ้าเสร็จ เราต้องเอาใส่ถุงซิปไว้ด้วยนะคะ เก็บในที่มิดชิดนะคะ เพื่อที่จะให้หน้ากากผ้านั้นสะอาดไปจนถึงตอนที่เราใช้นั่นเองนะคะ ส่วนตัวแล้วจะชอบซักเป็นน้ำสบู่นะคะ คือถ้าเราชอบสบู่กลิ่นไหนที่มันหอมๆอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะเอามาซักหน้ากากผ้านะคะ เพราะว่า กลิ่นของสบู่นั้นก็จะติดไปในหน้ากากผ้าด้วย ก็จะหอมสดชื่นอยู่ทั้งวันนั่นเองนะคะ สรุปประเด็น 3 ประเด็นที่มาเล่ากันในวันนี้ก็คือ อันที่ 1 หน้ากากผ้าใช้ได้หรือไม่นะคะ ตอบว่าใช้ได้นะคะสำหรับบุคคลทั่วไปประชาชนทั่วไปนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือหน้ากากผ้านั้นเวลาใช้ใช้อย่างไรนะคะ ก็คือเราก็ควรจะพกไปประมาณ 3 ชิ้นในวันหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนในระหว่างวันนะคะ หลังจากเปลี่ยนแล้วเราก็ต้องเอาใส่ถุงซิป แล้วก็เก็บใส่กระเป๋าให้เรียบร้อยเพื่อนำกลับมาซักตอนเย็นนั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่ 3 ก็คือวิธีการทำความสะอาดหน้ากากผ้านะคะ ก็ให้ใช้เป็นผงซักฟอกหรือว่าสบู่บ้านเรานี่แหละค่ะ ซักให้สะอาดแล้วก็ตากแดดให้แห้งนะคะ ข้อที่ 4 ก็คือสามารถใช้ซ้ำได้กี่ครั้งนะคะ ตอบเลยว่าโอ้โหเยอะแยะมากมายมากกว่า 20 ครั้งแน่นอนนะคะ สามารถซักแล้วใช้ซ้ำได้นะคะสำหรับวันนี้หมอขอเมาส์ของเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวสาระดีๆก็จะมีมาเรื่อยๆนะคะสำหรับอาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไม่ค่อยได้ทำคลิปเนื่องจากว่ายุ่งนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนี่ไม่ได้ทำเลย เพราะว่า ยุ่งกับเตรียมรับสถานการณ์เกี่ยวกับโควิด-19 นั่นเองนะคะ ก็ วันนี้วันเสาร์ว่างก็เลยอ่ะโอเค มาอัดคลิป ทักทาย FC นิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่าขาดหายกันไปนานนะคะ ก็ คิดว่าคลิปที่อัดมาก็จะมีประโยชน์กับทุกท่านพอสมควรนะคะ ถ้าอยากถามประเด็นไหนอะไรยังไงก็สามารถสอบถามมาได้เพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย